วันนี้เพจจะพาทุกคนไปขับรถบรรทุกผ่านสิ่งกีดขวางกันนะ
เขามีสีรถให้เราเลือกด้วยนี่นา
ใช่แล้ว รถเริ่มต้นเราจะมีทั้งหมดสามคันด้วยกัน
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนตัดสินใจเลือกคันสีแดง
เพจก็จะเลือกเป็นคันสีเขียว
รอด้วยรอด้วย นี่ไงมาแล้ว
ขับตามมาดีๆนะพี่ฝนนะ
โอ้โห รถบรรทุกอย่างเท่
แต่ว่าเส้นทางที่ผ่านข้างหน้าเนี่ยจะค่อนข้างยากลำบากก่อนอื่นเลย จะต้องค่อยๆขับไปตามเส้นทางตรงนี้
เดี๋ยวก่อนนะนี่หน้าผานี่นะ
ใช่แล้ว ขับรถบรรทุกอยู่บนหน้าผา
ไม่มีถนนนะ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
ถนนไม่มีแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เอกขับขึ้นไปไม่ได้
ถนนขาด
ถนนไม่ได้ขาด เพียงแต่ว่าตรงนี้หญ้าขึ้นเฉยๆ
ถนนพังไปแล้วพวกเราแบบนี้อันตราย
ทำไมขึ้นไม่ได้เดี๋ยวพี่ฝนหลบก่อน
ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้
นี่ขับขึ้นไปแล้ว จะต้องขับขึ้นมาในทีเดียว
ระวังให้ดีนะมีสะพาน
ระวังข้างหน้าด้วยนี่ตะไคร่น้ำเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊กดูท่าทางเราไม่ได้ขับรถบนหน้าผาอย่างเดียวนี่คือแม่น้ำหรือไม่ก็ท้องทะเลหรือเปล่า
น่าจะเป็นแม่น้ำนะ สะท้อนมองเห็นท้องฟ้า สดใสชัดเจน
หรือว่าเราอยู่บนท้องฟ้า
จะอยู่บนท้องฟ้าได้ไงพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนสะพานสีแดงเหมือนในซากุระเลย
ใช่แล้ว แล้วพอเลี้ยวข้างหน้าเราก็จะเจอกับจุดพักรถที่หนึ่ง
ผ่านไหม
ได้รับรถคันใหม่แล้วด้วย
เดี๋ยวโอ้โห
อ้าว
เดี๋ยวมาใหม่นะ
แล้วทำไมพี่ฝนกระโดดลงไปตรงนั้นน่ะ
หล่นหล่นเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขอเปลี่ยนรถก่อน อ้าวอ้าวรถรถรถไปแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่นะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะรอพี่ฝนอยู่ตรงนี้นะ
ไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวพี่ฝนขับรถตามไป
ได้ งั้นเดี๋ยวพี่เอกเลือกรถใหม่ก่อน
ได้รับรถคันใหม่เหรอ
รถคันใหม่จะต้องอยู่แถวนี้แหละ นี่ไงเจอแล้ว รถเป็นป่าไม้พี่ฝน
มาแล้ว
มีต้นไม้ด้วย เป็นรถบรรทุกต้นไม้
รถบรรทุกต้นไม้เหรอ
ใช่ใช่ระวังด้วยนะ นี่เดี๋ยวพี่เอกจะขับไปทางนี้ ตรงนี้เป็นหน้าผาพี่ฝนจะต้องขับมาด้วยความระมัดระวัง
ขับมาด้วยความระมัดระวังตอนนี้พี่ฝนยังไปไม่ถึงไหนเลย
พี่ฝนไม่เปลี่ยนรถเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงขอเลือกก่อนก็แล้วกันเขามีรถคันใหม่มาด้วย
รถคันใหม่จะเป็นรถคันสีเขียวเป็นรถขนต้นไม้อะ
งั้นพี่ฝนตัดสินใจเลือกคันเดิม
เอาทำไมใช้คันเดิมอ่ะ
ชอบคันสีแดง
อ๋อเข้าใจแล้ว ระวังด้วยนะข้างหน้ามีไม้กระดานที่เราต้องผ่านไปให้ได้
เดี๋ยวก่อนโอ้โหทำไมยากขนาดนี้
ระวังด้วยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวก่อนนะ
ที่นี่เป็นทะเลทราย
เป็นทะเลทรายเดี๋ยวก่อน แล้วทำไมลงไปอยู่อย่างนั้นน่ะ
หล่นไง
เอ้า
สลารถบรรทุกเดี๋ยวมา
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะไปละ เดี๋ยวก่อน สะพานหาย
สะพานหายไปเหรอ
อ๋อเข้าใจแล้ว ปุ่มตรงนี้จะทำให้มีสะพานเกิดขึ้นมา แต่มีเวลาจำกัดนะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนแค่ขับรถบรรทุกก็ยากแล้วสะพานยังจะหายไปอีก
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน ให้รอไหม
ไปก่อนได้เลย
ให้ไปก่อนเนาะ
ใช่ดูท่าทางน่าจะยากเหมือนกัน
งั้นขับมาตรงนี้ระวังดีๆด้วยนะ
นี่ไงมาแล้ว
อย่าเพิ่งมานะเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบวินาที
เขามีเวลาบอกใช่ป่ะ
ใช่เขาจะมีเวลาอยู่ที่ปุ่ม
นี่ไงเจอแล้วจริงด้วยนะเวลาถอยหลัง
รอก่อน เกือบไปแล้ว
กดสะพานใหม่แล้ว
งั้นเพกไปก่อนนะ
ไปก่อนได้เลยนี่สะพานเปิดเรียบร้อย
ไปก่อน ข้างหน้าจะเป็นทางลงระวังด้วยพี่ฝนทางลงขรุขระมาก
ทางขรุขระอย่างนั้นเหรอ
แย่แล้ว
ผ่านไหมผ่านไหม
เดี๋ยวมีสะพานที่ขาดอยู่ด้วยอ่ะ
สะพานแหว่ง
เกือบไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนสะพานหักไปทั้งหลายไม้กระดาน
ใช่แต่ไม่เป็นไรเราสามารถผ่านไปได้ นี่ข้างหน้าเดี๋ยวเพกจะเลี้ยว ระวังนะมีโค้งหักศอกต้องสองจุดแน่
เน่ผ่าน
นี่เลี้ยวไปเลย มาถึงแล้วจุดพักรถที่สาม เพกได้รถคันใหม่มาเป็นรถสีส้ม
มาแล้ว
กว่าจะมาได้อ้าวแล้วกระโดดลงจากรถทำไมอะ
ฮะ ยังไม่ถึงเหรอ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ้าวนึกว่าถึงเส้นชัยแล้ว
มาเร็วๆเข้าจริงๆวิ่งมาก็ได้นะแต่ว่าขับรถไปน่าจะเร็วกว่าเยอะ
นี่ไงวิ่งมาถึงแล้วแต่ว่าเขาจะให้เรามาที่จุดพักรถหรือเปล่า
มีรถคันใหม่เป็นรถคันสีส้มพี่ฝน
เอานี่ไงผ่าน
พี่เอกคิดว่าเราน่าจะไปด้วยกันได้นะ
นี่ไงผ่านแล้ว
ลองกระโดดขึ้นรถดู ไปได้จริงๆด้วยแต่
เน่ขับรถคันใหม่ไปแล้ว
นั่นรถพี่เอกพี่ฝนกระเถิบไปนั่งข้างๆก่อน นี่เดี๋ยวเราไปด้วยกันดีกว่า
เราน่าจะผ่านด่านไปได้แบบสบายนะเนี่ย
นี่นั่งด้วยกันได้พี่ฝนเป็น navigator
นำทาง
คอยนำทางด้วยนะ
ระวังให้ดีข้างหน้ามีภูเขา
นี่คืออะไรอ่ะ
ภูเขา
เหมือนจะเป็นหน้าผานะ
ใช่ภูเขาที่เราขับผ่านไปได้นะ
โอ้โหน่ากลัวมากเลยเนี่ย ต้องขับระมัดระวังด้วยแถมเป็นรถบรรทุกอะนะ วงเลี้ยวจะกว้างกว่ารถปกติทำให้ขับลำบากมากพี่ฝน
ข้างล่างเป็นหน้าผาระวังให้ดี
ข้างล่างเป็นหน้าผาแล้วก็เป็นน้ำจริงๆด้วยนะ เขาสะท้อนข้างบนไงเขาเรียกว่าอะไรนะ ท้องฟ้าข้างบนน่ะ
น้ำใส
น้ำใสมากเลย
ใช่ข้างหน้าเป็นหน้าผาที่เราจะต้องขับรถขึ้นไป
แย่แล้วแรงไม่พอ ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะขับไปแล้วนะ
ทางขรุขระ
แย่แล้วพี่ฝน
มีทางขรุขระ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้อะ
ผ่านไปไม่ได้เหรอ
ทำไงดีอะ
เราอาจจะต้องถอยหลังหรือเปล่า
นั่นน่ะดิถอยก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ไป ทางขาด
ทางขาดไปแล้ว
ฉันว่าน่าจะต้องขับมาเร็วๆตั้งแต่แรกอ่ะ
เอานี่ไงนี่ไงผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วเพจเคยใช้เทคนิคนี้ในการขับรถบรรทุกต้องขยับล้อไปมาด้านหน้า
ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
นี่ไงผ่านมาได้แล้วถึงทางจะขรุขระแต่เราก็ไปได้
ข้างหน้าเขาบอกว่าให้เราเก็บอะไรบางอย่างไปด้วยแฮะ
ไม่แน่ใจนะแล้วก็มีปุ่มสีม่วงอยู่
นี่ไงสะพาน
ต้องรีบไปแล้วมีเวลาจำกัดแค่ยี่สิบวินาทีเอง
จะผ่านไหมเนี่ย
ต้องรีบผ่านไปให้เร็วที่สุด
ผ่านไหม
นี่ถ้าเรามาสองคันพี่เอกคิดว่าอาจจะตกลงไปทั้งคู่ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โอ้ทางโค้งเยอะจะมัด
ผ่านแล้ว
ผ่านล้อหน้าผ่านล้อหลังก็ผ่าน
ผ่านแล้วเหลือเวลาอีกนิดนึง เวลาพอ
ดูทางดูทาง
ดูทางอยู่พี่ฝน
ดูทางข้างหน้าก่อน
ข้างหน้านี่เป็นทุ่งหญ้าสีเขียว
ทุ่งหญ้าที่เราผ่านได้แบบสบาย
แล้วก็ข้างหน้านั้นจุดพักรถที่สี่
ผ่านแล้วคราวนี้
ได้รถคันสีเขียวมา
รถคันใหม่
เข้าใจแล้วเราจะได้รถของด่านนั้นมานั่นเอง
รถคันใหม่มาแล้วพวกเรา
ด่านที่เราเพิ่งผ่านมาเป็นด่านสีเขียวไง
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนผ่านด่านนี้แล้วก็ขับรถคันใหม่ไปดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะว่าแต่ว่าพี่เอกใช้รถคันสีเขียวคันใหม่ดีกว่านะ
พี่ฝนใช้รถคันสีแดง
ใช้คันสีแดงใช้คันสีส้มก็ได้นะ
ใช่ คันนี้แหละ
งั้นพี่เอกไปแล้วนะ
รถหายไปไหนอ่ะ
ก็รถคันนั้นเป็นรถของพี่เอกพี่เอกขับมา
<laughs> แต่อย่างงั้นไปด้วยกันเลย
พี่ฝนไปคันหนึ่งเปล่า
ให้ไปอีกคันหนึ่งเหรอ
ใช่มีต้องสองสีแบบนี้จะได้ขับไปมองเห็นในทางด้วยนะ
มาแล้วนี่คันสีส้มมาแล้ว
คันสีส้มของด่านที่แล้ว
ไปแล้วนำทาง
ไปทางไหนอ่ะ
นี่ไงตรงไปเลย
ตรงไปที่ไปทางไหน
เดี๋ยวก่อนนะนี่เรามาอยู่ดินแดนน้ำแข็ง
อ้าว กลายเป็นหิมะไปหมดแล้วเดี๋ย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 วอย่าเพิ่งถอยกลับมา
โอ้ ถนนลื่น
จะไปไหนเนี่ย
ก็มีทางลัด
จะจะไปทางลัดทำไมทางธรรมดาก็ไปยากอยู่แล้ว
นี่ไงทางลัดรับรองผ่านเนี่ยถ้าไปทางธรรมดาเราจะต้อง
นั่นไงเพียกะแล้วเจียว
<laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใหม่
ไปยากเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวต้องถอยหลังแล้วไปทีเดียวเลยเหรอ
เขาบอกว่า dangerous อันตราย
ใช่ทางนี่อันตรายแต่ว่าเป็นทางลัดมากๆเลยจริงๆด้วย
ใช่ถ้าในชีวิตจริงไม่มา
ใครจะไปทางแบบนี้พี่ฝน
ไม่ไปตั้งแต่แรก
แย่แล้วถนนลื่น
ผ่านไหม
รถคว่ำอ่ะเอ๊ะ
เกือบหลับแต่กลับมาได้หรือเปล่า
ทำไมรถคว่ำแล้วกลับมาได้ใหม่อ่ะ
รอด้วยนะ
อ๋อพี่ฝนมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่รอด้วยรอด้วยเดี๋ยววิ่งไป
ก็จริงอยู่นะที่เราวิ่งมาก็จะง่ายกว่านะ
แต่ว่าเราจะขับรถไปดีกว่าเพราะว่าไปเร็วกว่า
ใช่ถ้าขับรถไปจะเร็วกว่าพร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้วออกเดินทาง
ดูเส้นทางข้างหน้าให้ด้วย
เส้นทางข้างหน้ามีลูกกิ้งลูกกิ้งบอล
ลูกบอลกิ้งต่างหาก
อ่ะลูกบอลกิ้ง <laughs> ลูกบอลกิ้ง
โอ้โห
สโนว์บอลน่ะนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนสโนว์บอลหล่นลงมาแบบนี้จะไปยังไงอ่ะ
ไปผ่านไหม
ผ่านมาแล้ว
ผ่านแล้วโอ้โหมีสิ่งกีดขวางเล็กน้อย
ผ่านมาพอดีจังหวะเลยแล้วก็กำลังขึ้นสะพานแดงแล้วพี่ฝน
สะพานแดงเมืองซากุระ
เดี๋ยวก่อนข้างหน้ามีสะพานแดงเต็มไปหมดเลย นี่ตอนนี้เพจขับผ่านมาเรื่อยๆแล้ว อุปสรรคของเราไม่มีละ มีแต่อุโมงค์
เดี๋ยวก่อนนะ ข้างหน้านั้นเป็นทางโค้ง
ไม่ต้องกลัวพี่ฝน เรามาถึงจุดพักรถสุดท้ายแล้ว
เราผ่านแล้วเหรอ
นี่สุดท้ายยังเนี่ย
ยังไม่สุดท้ายยังมีไปต่อ
จุดพักรถที่ห้า
ผ่านมาได้ยังไงกันเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนรถอยู่ไหนรถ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 
รถคันใหม่มาแล้ว
รถคันใหม่นี่เมืองหิมะนี่นา
ใช่ รีบออกเดินทาง
งั้นรีบออกเดินทางกันเลยดีกว่าพี่ฝน พี่ฝนขับดีๆระวัง
ผ่านไหมผ่านไหม
ขับซะเร็วเลย
นี่ไงผ่านแล้ว
เดี๋ยวก็หล่นลงไปหรอก
ไม่หล่นไม่หล่นยังไงก็ไม่หล่น
ขับดีๆนะ นี่พี่กำลังขับรถตามพี่ฝนไปทุกคน
ข้างหน้าเป็นทะเลทรายเหมือนเดิม
เดี๋ยวก่อนเขามีทางให้เลือกไปด้วยนี่นะ
ไหนอะไม่เห็นจะมีเลย
นั่นไงเขามีสะพานอยู่ด้านหน้าพี่ฝนเห็นป่ะล่ะ
ไม่เห็น
ต้องเงยหน้าขึ้นไปมองข้างบน
เดี๋ยวก่อนนะถนนขาด
แล้วกระโดดลงไปตอนไหน
<laughs> ถนนขาดเฉย
เอามาขึ้นรถมาก่อนเร็วเข้า
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวขับมาก่อน
จะขับไปได้ยังไงอ่ะ
เลี้ยวซ้ายมานี่นี่เราสะพานรถออกมาได้
อ้าวทำแบบนี้ได้ก็ไม่บอก
ใช่เมื่อกี้นี้เพิ่งจะรู้
เพิ่งจะรู้ว่า
สะพานรถออกมาได้ระหว่างทาง
แล้วเราวิ่งกันทำไมตั้งแต่แรก
<laughs> นี่ไงผ่านแล้ว
รอด้วย รอด้วยพี่ฝน
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยผ่านแล้วเนี่ย
นี่ไงอยู่ข้างหน้านี่ไงรถไหลลงไปแล้ว
อ้าว จริงอ่ะ
ข้างหน้ามีที่จุดพักรถ
มีจุดพักรถเหรอ
ใช่นู่นเลย
ไม่ใช่นะไม่ใช่รถพี่ฝน รถพี่ฝนไปไหนเนี่ย
<laughs> อย่าไปบอกเขา
แล้วรถพี่ฝนไปไหนอ่ะ
ฮะหล่นไง
งั้นเดี๋ยวเพกไปรออยู่ข้างหน้าก็ได้นะ
อ่าได้ได้ได้ไปถึงเส้นชัยก่อนก็ได้นะ
นี่มีปุ่มสีส้มด้วย นี่ไง สะพานที่ให้เลือกที่เพกมองเห็นตอนแรกอ่ะ เอาละ เลือกไปข้างล่างแล้วกัน ถ้าทางจะไปยากน่าดูนะเนี่ย
เดี๋ยวกำลังตามไปนะ
น่าจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยนะ เวลาจะหมดอยู่แล้ว พี่เอกจะข้ามสะพานได้หรือเปล่า
ผ่านไหม
อ้าวแย่แล้วติดติด
กระโดดกระโดดกระโดดวิ่งไปเลย
ไปละ อย่างนี้ต้องวิ่งแล้ว
<laughs> แล้วเข้าวิ่งไปเลยไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอจริงเหรอ
ใช่ไปก่อนได้เลย
งั้นพี่เอกรออยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะ จุดพักรถที่หก
เน่กำลังจะผ่านด่าน
ในที่สุดก็ผ่านมาแล้ว
ได้รถคันใหม่หรือเปล่า
ได้รถคันใหม่ วันนี้เราก็สนุกมากเลยนะในการขับรถแข่งกันเนี่ย
มาแล้ว ขับรถบรรทุก
ใช่ แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
ใช่เปลี่ยนสีได้ด้วย
อ้าวแล้วไม่บอกกันเลย
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
เพิ่งจะรู้
ใช่เพิ่งจะรู้ว่าเปลี่ยนสีได้
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บุยบุย